ไปแล้วครับ ขึ้นเหนือ
นะครับทางบ้านเราครับนครสวรรค์ ธรรมชาติก็จะดีแบบนี้หน่อยครับอากาศเย็นๆ เช้ามามีหมอก
ขึ้นเหนือไปขึ้นเหนือ
ทางด้านซ้ายด้านขวาเราก็เป็นเขาครับ บรรยากาศดีมาก นี่เราพาไปล่องเขื่อนนะครับ ดูทีมงานแล้วครับ นี่ครับหลังรถทีมงาน
ไปหาหอยครับไปหาหอยวันนี้ไปหาหอย เอาแค่หอยธรรมดาครับไม่ได้เอาหอยเล็กหอยใหญ่ ตอนนี้เราก็เดินทางมาได้ประมาณ200 กิโลแล้ว ใกล้จะถึงแล้วครับ
ดูหน้าทีมงานหน่อยครับมีใครบ้าง
ฮะ โอ้โห ไม่มีอะไรครับมีแค่น้ำเปล่า
มีตู้กติกรนะวะ แถวนู้นนะ ฮะตู้กติกรแถวนู้นมีวะ
นู่นแยก
แค่20 บาท
เลยมาแล้วอะไร อ้าวยังไม่ตรวจโควิดกัน
นี่ใต้เซเว่น
อุ้ย
ไม่ใช่กติกรเลย
มาเยอะว่ะ ตรวจโควิดกันเยอะว่ะ ตอนนี้มุ่งมาสู่โรงเรียนเขาวัดตะคูแหละ ตะคู
ไอ อันนี้ขับเท่าไหร่ครับเนี่ยโชเฟอร์ขับเท่าไหร่ครับเนี่ย
ครับวันนี้ไมล์เต็มไมล์ครับ ประมาณ220ครับวันนี้ความเร็วที่
โอ้ 220ดูต้นไม้ครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยครับ
ดูต้นไม้สั่นนี่เลยครับนี่
สั่นนี่ไม่ใช่แล้วฝนจะตก
นี่รถเปิดประทุนอยู่ครับแต่วันนี้ฝนมันตกก็เลยเอาประทุนมาครอบไว้เหมือนเดิม ข้างหลังมีไงครับสบายดีไหมครับ
สบายดีครับสบายดี อากาศเย็นดีจัดโอ้บรรยากาศที่บ้านคุณนี่ดีมากเลยครับ แต่มีอยู่คนหนึ่งอ่ะรู้สึกจะซึมไปหน่อย
อ๋อ ใส่มันกลางวันนี้ไปโดนก้านมาครับ
<laughs> โดนกัน อ๋อโดนกันครับครับ ไม่ใช่การคอหรือการอะไรครับ
เขาเล่นกะหรี่เล่นก้านกับใบมา
อ๋อ มันถึงเป็นอย่างนี้ฮะ
ซึมๆหน่อย ยิบยับยิบยับหน่อยครับ
เข้าใจเข้าใจ นั่งเงียบเลยเนี่ย ไม่รู้เขามองอะไรแต่จะมองหาผึ้งมั้ง เฮ้ยลุงนี่
เดี๋ยวมุ่งหน้าสู่เขื่อน คลองโพนะครับ คลิปนี้ ถอยอย่างเดียวครับ
เดี๋ยวจะได้หอยอะไรนะครับ
ที่นี่ก็มีหอยแครงครับหอยแมลงภู่
อ๋อ
ครับแล้วก็จะมีหอยนางรมบ้างนิดหน่อยไม่ค่อยเยอะครับ
อ๋อครับผม โอ้บ้านคุณนี่ก็ดีแล้วนะไม่เค็มอะหอยไม่จะพวกนี้มันเกิดแถวได้ไง
จะมีกุ้งแม่น้ำตัวเล็กก็ตัวมาโลกว่าครับ
อ๋อ กุ้งแม่น้ำเหรอ
แล้ว ปลากระทิงครับตัวมัน3 โลยาวเมตรกว่าครับ
อ๋อน่าเชื่อนะครับเออบ้านคุณนี่สุดยอดจริงๆเลย เออผมอยู่แถวนู่นผมอยู่แถวทะเลผมไม่ค่อยรู้แล้วพวกสัตว์พวกเนี้ย
ปลาเยอะครับที่นี่
เหรอ
ปลานิลตัวหนึ่งลูกปลาก็เป็นตัว5 โลครับ
โอ้โห
ลูกนะครับลูกปลา
ลูกมันเหรอครับ
ลูกปลานิลครับตัว5 โลครับ
ลูกมันนี่ตัวละ5 โล
ครับ
แล้วแม่มันนะครับ
แม่มันยังไม่เห็นหน้าแม่มันเลยครับนี่ มาแต่ลูกครับ
อ๋อ เห็นแต่ลูกมันใช่ป่ะ อ๋อ แล้วใกล้ถึงยังครับเนี่ย
อ๋อบรรยากาศยังดีๆอยู่ครับค่อยขับรถเขื่อนเราจะ ลงเลาะสันเขื่อนไปเรื่อยๆครับ
อ๋อ
นี่มันสร้างเองครับนี่ตรงนี้ครับนี่
อ๋อสร้างเองเหรอครับเนี่ย
ยังไงครับครับสร้างเองครับเป็นฟาร์มครับฟาร์มเล็ก
อ๋อ หมาบ่อยไหมครับเนี่ย
ๆครับ สร้างทิ้งไว้ให้ลูกน้องดูแลครับ
ไม่ใช่หมาบ่อยไหมครับผมถาม
ไม่แต่ทางไปไหนครับตรงนี้
<laughs>
ตรงไปเลย
ถ้ามาคุณมาเที่ยวที่คุณมานอนกี่ชั่วโมงครับ
โอ้ผมมาก็หลงประจำครับมา ติดจะดองแถวหน้าเขื่อนนะครับ
อ๋อ ยอดโอ้บ้านคุณนี่บรรยากาศดีมากเลย
โอ้ไม่กันดีครับเมื่อก่อนดีกว่านี้ครับ
นะ
ครับ
อืมไม่ได้
เมื่อก่อนจะเดินแถวนี้จะมีพวกสัตว์ป่าพวกตัวเหี้ยเดินเยอะครับเดี๋ยวนี้
เหรอ
ครับจับไปแดกมาแล้วครับไม่ค่อยเหลือแล้วครับ
อุ้ย มันไม่ได้นะครับมันเน้นสัตว์สงวนนะครับ
อ๋อเหรอครับ
คุณอย่าไปทำนะครับผมไม่ทำครับคุณอย่าไปทำนะ
บางทีก็มีพวกคางคกจิ้งเหลนนะครับกินหมดครับ
สัตว์สงวน อ๋อไม่ใช่แต่คางคกก็ไม่ได้สัตว์สงวนครับกินได้ครับคางคกเป็นยาครับ คางคกกินได้ แต่ไปกินเยอะครับเมา เพราะดีกว่ากินยันแจ้งอ่ะ เมา
เมาก็ดีครับไม่ต้องกินเหล้า
ฮะไม่ใช่ครับก็เพราะคางคกกันแหละครับยันแจ้งทุกทีเลยทำทีไร ยันแจ้งเลยครับ ผมก็นั่งกินกับแก้มไปด้วยไง บรรยากาศ สุดยอดเลย มีนาข้างทางด้วยเนาะ ใกล้ถึงนะครับเนี่ย เงียบเงียบเงียบนึกมุกไม่ออก ดีดิ <laughs> ดีดิ
โอ้ยสวยว่ะ
แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันที่คลองโพ